มีผู้ที่ลงคะแนนเสียงทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบ คนค่ะมีสสสองคนที่ขาดประชุมนะคะได้แก่คุณปิยนุชยินดีสุขสสนครราชสีมาจากพรรคเพื่อไทยและคุณยุทธการรัตนมาศสสนครราชสีมาจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Standard ทุกท่านนะคะอยู่กับพีชประภัสราค่ะวันนี้ทีมข่าว The Standard ของเรานะคะมาเกาะติดบรรยากาศที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งของการเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยและสภานะคะมีมติเสียงข้างมากเห็นชอบให้คุณอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตจากพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยค่ะ โดยภายหลังจากที่เวลา สิบห้านาฬิกานะคะที่ประชุมค่ะได้เริ่มโหวตว่าจะขานชื่อบุคคลที่ถูกเสนอชื่อว่าสมควรพิจารณาให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งมีสองชื่อด้วยกันค่ะนั่นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและคุณชัยเกษมนิติสิรินะคะแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยค่ะ ทั้งนี้ค่ะหลังจากที่ขานเสียงคะแนนโหวตนะคะที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะได้ลงคะแนนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ผลปรากฏว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตจากพรรคภูมิใจไทยนะคะเขา ค่ะ ได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสภา มากกว่าสองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงหรือสามร้อยสิบเอ็ดเสียงนะคะซึ่งเกินกว่ากึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็ถือว่าได้รับความเห็นชอบจากสภาให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ ในขณะที่คุณชัยเกษมนิติสิริค่ะ แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงโดยมีผู้งดออกเสียงยี่สิบเจ็ดคนจากผู้ลงคะแนนเสียงทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบคนทั้งนี้ค่ะก็มีสสสองคนนะคะที่ขาดประชุมสภาซึ่งก็คือคุณปิยนุชยินดีสุขสสนครราชสีมาสสจากพรรคเพื่อไทยค่ะและคุณยุทธการรัตนมาศสสนคร นครศรีธรรมราชจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ทั้งนี้นะคะในการลงคะแนนโหวตในส่วนของพรรคประชาชนไม่มีใครแตกแถวเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดนะคะลงคะแนนเสียงโหวตให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลแต่ก็มีในส่วนของสสพรรคเพื่อไทยนะคะที่มีการแสดงตัวว่าจะมีการโหวตให้คุณอนุทินหรือว่าเป็นงูเห่าเดิมอยู่แล้วเนี่ยจำนวนแปดคนนะคะ ซึ่งได้แก่คุณกิติสมทรัพย์สสพรรคเพื่อไทยคุณนรากรนานาเมืองรัก คุณนางนุชนาเอ่อคุณนุชนาถจารุวงศ์เสถียรคุณประเสริฐบุญเรืองคุณภูมินทร์ลีธีระประเสริฐนายศักดาวิเชียรศิลป์พลตำรวจตรีสุรพลบุญมา นายอนันต์ปรีดาสุทธิจิตนะคะรวมไปถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสุข ก็โหวตให้กับคุณอนุทินด้วยนะคะ ซึ่งบรรยากาศเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะก็สื่อมวลชนเนี่ยก็รอรออยู่ด้านล่างของอาคารรัฐสภานะคะเพื่อรอสัมภาษณ์คุณอนุทินชาญวีรกูลซึ่งถือว่าเป็นว่าที่นายกคนที่สามสิบสองคนของประเทศไทยแต่ว่าภายหลังจากที่คุณอนุทินลงมาค่ะก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ บรรดาสื่อมวลชนที่ปักหลักปักหลักรออยู่ณที่แห่งนี้นะคะได้มีการเดินออกไป โดยมีเจ้าหน้าที่ แจ้งว่าเดี๋ยวจะกลับมานะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็มารอติดตามบรรยากาศกันนะคะว่าหลังจากนี้เราจะได้ฟังคำเปิดใจหรือว่าคำแถลงเบื้องต้น ของคุณอนุทินหรือไม่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเบื้องต้นนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลก็พูดสั้นๆในระหว่างที่เดินออกไปยังนอกอาคารรัฐสภานะคะโดยบอกว่าขอบคุณพรรคประชาชนมากๆเลยนะคะที่ ลงคะแนนเสียงโหวตให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลให้ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้คุณอนุทินเปิดใจสั้นๆเมื่อสักครู่นี้ว่า วันนี้อาจจะยังไม่ได้สัมภาษณ์เป็นทางการเนื่องจากว่าจะกลับไปหาพ่อแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับมาสภาอีกไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมารอติดตามกันนะคะว่าหลังจากนี้เราจะได้ฟังการเปิดใจของคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะที่เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยเมื่อไหร่นะคะ คุณผู้ชมคะ การประชุมการประชุมสภาการลงคะแนนเสียงโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าแล้วนะคะจนถึงณขณะเวลานี้ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ยี่สิบนาทีค่ะเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่า นายกคนที่สามสิบสองของประเทศไทย ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลหลังจากนี้คุณอนุทินจะยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยในทันทีนะคะ ทางด้านของประธานสภาค่ะก็จะมีการนำชื่อคุณอนุทินขึ้นทูลเกล้าเพื่อให้ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการต่อไปนะคะ คุณผู้ชมคะมีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่า เมื่อสักครู่ค่ะคุณอนุทินพูดสั้นๆ เอ่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้ใจความครบถ้วนขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะคุณอนุทินบอกว่า เอ่อนอกจากขอบคุณพรรคประชาชนแล้วค่ะก็ขอบคุณพรรคร่วมอื่นๆนะคะ หลังจากนี้สัญญาว่าจะทำงานให้หนักขึ้นส่วนโผครม.ตอนนี้เสร็จทุกชื่อแล้วจะเตรียมทูลเกล้าในทันทีนะคะ โอเค ได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเบื้องต้นนะคะเป็นการเปิดใจสั้นๆภายหลังจากที่มีการลงคะแนนเสียงโหวต คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกคนที่สามสิบสองของประเทศไทยเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ อ่ะขออนุญาตไล่เรียงไทม์ไลน์แล้วก็ขั้นตอนหลังจากนี้เพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะคะว่าภายหลังจากที่ขึ้นทูลเกล้าแล้วนะคะแล้วก็พระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะต้องมีการถวายสัตย์ปฏิญาณตนหลังจากนั้น ทางด้านของครม.ชุดใหม่ค่ะก็จะต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้ทราบถึงเจตนารมณ์ยุทธศาสตร์และก็นโยบายนะคะว่ารัฐบาลจะทำอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินค่ะ ทั้งนี้รัฐบาลภูมิใจไทยถือว่าเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจสี่เดือนที่มีภารกิจหลักหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือว่าสี่เดือนที่ที่จะมุ่งหน้าไปสู่การยุบสภาและแก้รัฐธรรมนูญภายใต้ เอ็ม โอ เอ ห้า ข้อของพรรคประชาชนนะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันหลังจากนี้ค่ะว่า ทางด้านของคุณอนุทินภายใต้รัฐบาลภูมิใจไทย หลังจากนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวันเราต้องมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งหมดนี้คือบรรยากาศภายหลังจากที่ประชุมสภามีมติลงคะแนนโหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกคนที่สามสิบสองของประเทศไทยที่อาคารรัฐสภาแห่งนี้วันนี้ทีมข่าว The Standard และพีทประภัสราขออนุญาตขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ